อันนี้คือ
นี่ครับมีคนกระดูกด้วยครับ
ขอขออะไรนะ
ของ
ของขอเงินทำบุญนะครับ
อันนี้ครับคือ
นี่นะคะคือบ้านเรือนไทยในวัดครับ
ในวัด อันนี้
อันนี้คือวิหารเจดีย์ที่เก็บสรีระของหลวงพ่อรวยนะคะ สวัสดีครับพวกก็ช่องไบ
บาย
Channel เย้วันนี้เราอยู่ที่วัดตะโกนะคะดูสินู่น
เย้ ใหญ่มาก
ใช่ครับ อันนี้เป็นวัดที่จังหวัดจังหวัดอยุธยานะคะแล้วจะมาดูครับว่าเขามาทำอะไรที่วัดตะโกครับ
อยุธยาครับ
ไปกันเลยอันนี้ครับคือวัดตะโกของหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้คือ
นี่ครับมีคนกระดูกด้วยครับ
ขอขออะไรนะ
ของ
ของขอเงินทำบุญนะครับ นี่อันนี้
โอ้โหใส่แว่นดำด้วยนะครับใส่แว่นดำ
ใส่แมสด้วยค่ะ นี่แล้วก็ทำบุญตรงนี้ได้เลยตรงนี้ นี่ครับดูสิ เงินคนมาทำบุญเยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ครับคือจุดบูชาดอกไม้ธูปแล้วก็เทียนนะครับ โอเคเราไปบูชากันเลยไปซื้อของก่อน อันนี้ครับคือจุดปิดปิดทองหรือว่าเสียงเซียมซีของหลวงพ่อรวยนะครับ นู่นตรงนู้น อันนี้ครับคือโบสถ์ของหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นพระรูปองค์ใหญ่นะครับ ตรงนู้น โบสถ์ของหลวงพ่อรวย อันนี้นะครับคือโบสถ์ของหลวงพ่อรวยนะครับ ด้านนอกครับ สวยมากเลยครับ โอเค แล้วเราไปตีระฆังตรงนู้นก่อน ปุ้ม อืมตีตรงนี้ เสร็จแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปดูตรงอื่นกันต่อครับ โอเคเรามาตีอันนี้บ้างครับ อันนี้คือตีแล้วก็รวย เอ้ยไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า อันนี้ ก็ นี่ครับคือสระพญานาคตรงนี้นะครับ
อันนี้คือสระพญานาคแปลว่ามันต้องมีพญานาคอยู่รอบๆใช่ไหมครับ
นั่นไงนู่นฝั่งนู้น นี่ครับคือบริเวณสระพญานาคนะคะ
บริเวณสระ ครับ นี่ครับมีปลาด้วยครับ
ใช่แล้วก็มีที่ตรงนู้นเป็นพระแก้วมรกตนั่นไงตรงนั้น
นี่ครับมีปลาด้วยครับนี่ครับมีปลาด้วยครับ
นี่นะคะคือบ้านเรือนไทยในวัดค่ะ
นี่
นี่ค่ะ วิววิวสวยมากเลยค่ะ
วิวฝั่งนี้
สวยมากค่ะวันนี้ สวยมากครับบ้านเรือนไทยสไตล์ไทยๆนะคะ อันนี้คือวิหารเจดีย์ที่เก็บสรีระของหลวงพ่อรวยนะครับ
ใช่ครับเขาบรรลุธรรมแล้วนะครับ สวยมากเลยครับเย็นมาก
อันนี้ครับคือสรีระของหลวงพ่อรวยที่ไม่นั่งไม่เปื่อยนะครับอยู่ในโลงแก้วตรงนู้น เป็นพระที่ บรรลุอรหันต์ก็เลยไม่นั่งไม่เปื่อย อันนี้จิตอันนี้คือจิตรกรรมฝาผนังนะครับอยู่ในวิหารของหลวงพ่อรวย เป็นรูปต้นไม้แล้วก็มีก้อนเมฆท้องฟ้าสวยงามครับ อันนี้คือด้านเท้าของหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้ด้านข้างนะคะของหลวงพ่อรวย อันนี้นะคะเป็นจิตรกรรมฝาผนังเหมือนกันนะครับ ตรงนู้นนะครับ อันนี้ครับคือด้านศีรษะของหลวงพ่อรวยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ค่ะคือถ้าเราเออเราจบทางออกของวัดตะโกแล้วก็จะมีที่ลอยกระทงตรงนี้นะครับเราจะไปดูครับเราจะไปลอยกระทงกัน นี่ครับเราจะนี่ผมอันนี้สีเหลืองแล้วก็ไปจุดไฟกัน ได้นะคะเดี๋ยวเราไปลอยกันเลย นะคะของพี่ไปทางนี่ครับปล่อยไปแล้วค่ะที่ของผมอันนี้อันนี้ นี่เต็มเลยครับ เอ้ยไม่ถ่ายคลิปอ่ะเขาไม่บอกกล้องอ่ะ นี่นี่นะคะของผมคืออันนี้ครับ วันพฤหัสสีส้มของผมวันจันทร์สีเหลืองค่ะ หายไปไหนของพี่ไว้ ของคุณหายไปแล้ว นี่ครับเรามาเที่ยวที่วัดตะโกของหลวงพ่อรวย
นี่ครับ สนุกมากเลยครับ
ใช่นี่นะอันนี้เรามาปิดคลิปกับเนนนะครับนี่
นิน นินที
ไม่ใช่ ครับ
เนี่ยครับ
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ถ้าขอตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ข้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
subscribe กดกระดิ่ง ครับสวัสดีครับบ๊าย